สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับซอสติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Monkey King นั่นเองนะคะ เป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะคะทุกคนค่ะ เกมแบบใหม่ล่าสุดเลยนะ ก็วันนี้นะคะอาซอนะคะพกทุนมาที่ หกพัน หกพันหกร้อย บาทนะคะ เราจะไปเบ็ดที่ สามสิบ นะ แล้วก็ให้มันหมุนแบบออโต้นะคะทั้งหมด สามสิบ รอบนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเกมใหม่เนี่ยมันจะแตกดีหรือเปล่านะคะ ได้มา หกสิบ ค่ะ เป็นน้อง เมื่อกี้น่าจะเป็นน้องหมาไหม เออ เป็นน้องหมานะ งงมากว่าแบบเออล่ะ แล้วจะมันมันจะมีคาถานะคะทุกคนค่ะ ถ้าเราได้คาถาเนี่ย แถบอันเนี้ย แถบแบบที่เราได้อะ เออ มันจะเพิ่มมากขึ้นเว้ยทุกคน จะทำให้เรามีโอกาสแตกมากขึ้นนะคะ ก็แตกเรื่อยๆเลยนะคะ ครั้งนี้นะ ได้มา สองร้อยสามสิบ กว่าบาทแล้วนะคะ แล้วก็ได้มาอีก ได้เป็น สองร้อยสี่สิบหก บาทนั่นเองนะคะ มาอีก ยี่สิบสอง บาทนะคะ แล้วก็มาอีก หกสิบ บาทนะ คือถ้าเราได้ตัว E King E Monkey อ่ะ เออ นั่นแหละ เราก็จะได้เงินเยอะนะคะ ก็ถือว่าแตก แตกค่อนข้างโอเคนะคะ ก็แตกแบบไหลเรื่อยๆนะทุกคน ภาพก็สวย เออ ชอบ แต่ว่าอยากลองหา อยากลองแบบสแคต scatter ของมันอะ เออ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอมารอลุ้นกันว่าครั้งนี้นะคะ เล่นเป็นครั้งแรกจะได้ไหมนะ อันนี้ก็ไหลเรื่อยๆเลยนะคะ ได้มาอีก สามสิบ นะคะ ได้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนั่นเองนะ เราเหลือหมุนอีก สิบ รอบนะคะ ทุกคนขา มาไหม เงียบ เงียบกริบนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เหลืออีก สี่ รอบสุดท้ายนะคะ มาอีก เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็มาอีก สามสิบ นะคะ เห็นไหมเมื่อกี้ที่แบบว่าได้ลิงก์เออ ก็คือได้เยอะนะ หมดแล้วค่ะทุกคน รอบสุดท้ายนะ ก็เกม เกมนี้นะคะ ก็ถือว่าแตกแบบเรื่อยๆนะคะ ไม่เชิงแตกยากนะทุกคนค่ะ ทุกคนลองไปเล่นกันดูนะคะ Monkey Monkey King นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะ อาซอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาเล่นแบบให้มันได้ scatter นะทุกคน ก็วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย